สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ อ่า กับ map Roblox กันนะครับ ชื่อ map ว่าจริงๆง่ายๆนะครับ ไปเล่นกันเลย มันเป็น map แบบอ่ากระโดด กระโดด obby นะครับ มาแล้วครับ ไปเลยครับ ไป นี่ตัวละครผมยังไม่โหลดเสร็จนะ มันก็เน็ตไม่ค่อยดีแหละ กระโดดชุบ ชุบ ชุบอ่าชุบ อ่าชุบเออเกือบตกเลยอ้ายโอ้ยง่ายๆก็เล่นยากว่ะ ไม่ค่อยได้เล่น obby นานเลยนะครับทุกคนก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ลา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  โอ้โหโอ้โหทำไมมันยาวจังวะ มีที่ save ไหมเนี่ยไม่มีด้วย ง่ายอยู่นะครับทุกคนเขาบอกว่าง่ายก็ง่ายแหละ ชนะจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะเล่นจนหมดด่านเลยนะ โอ้เพเลย เอ้ยชุบเอ้ยชุบเอ้ยชุบเอ่อเอ้ยชุบเอ่อโอ้ยแพ้แก
ไม่มีแป้งเย็นตางู ครั้งนี้ลองใช้แป้งแคร์ดูละกัน สารแป้งแคร์ใส่งูเลย
ทำไมเฮ้ยทุกคนผมสามารถโกงได้ดูดิแค่เหยียบข้างบนเนี้ย
เพราะมันจะแคร์ความรู้สึกเรา โอ้ยงูขึ้นบ้าน
นี่ยังโกง
ครั้งนี้ลองใช้แป้งแคร์ดูละกันสาร
อุ้ยอุ้ยชุบอ่ากระโดด อุ้ยชุบโอ้ อุ้ยชุบโอ้โอ้ผ่านสุดด้วย ไปไปกันเลย อย่างง่ายจริงๆครับทุกคนโคตรง่ายมหาง่ายเลย เขาบอกว่าจริงๆง่ายๆแปลว่าแบบนี้ง่ายโคตร มันอย่างง่ายทุกคน อุ้ยชุบอ๋อ อย่างง่ายเลย แค่เดินก็ผ่านเลยทุกคน
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว วันหนึ่งมนุษย์ทองคำไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้อย่างง่าย
แล้วคนขายก๋วยเตี๋ยวก็มาเก็บ
ง่ายจริงๆทุกคน
คนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่ามีเงินจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวไหม มนุษย์ทองคำบอกว่าไม่มี คนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าถ้าไม่มีเงินแล้วจะจ่ายด้วยอะไร มนุษย์ทองคำเลยทำให้ถ้วยกลายเป็นทองแล้วว่าจ่ายแทนได้ไหม คนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่เอาอยากได้เงินสดแทน แล้วมนุษย์ทองคำก็เลยต้องไปร้านแก๊สฉุกเฉินแทน
โอ้ทุกคนเฮ้ยทุกคนมีคนเราต้องแซงหน้าเขาให้ได้โอ้ยโอ้ยเพเพ โอ้ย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 ชูชู
ทุกสิ้นเดือนจะมีตลาดนัดผี คืนนี้ผีปอบออกมาซื้อไก่สด เธอกินแต่ไก่สดทุกวันก็น่าเบื่อ ระหว่างที่เดินซื้อของไปเรื่อย ได้กลิ่นอะไรหอมๆ ผีปอบเดินตามกลิ่นไป จนถึงตลาดของคนในหมู่บ้าน โอ้โห มีแต่ของน่ากิน เยอะกว่าตลาด
ทุกคนเราต้องชนะเขาให้ได้โอ้ย
ผีปอบลองซื้อไก่ย่างมากิน แค่คำแรกก็ติดใจซะแล้ว เผลอแป๊บเดียวหมดสามตัว ปาดโธ่รู้งี้กินตั้งนานละ สิ้นเดือนจะมีตลาดนัด
โอ้เล่นอย่างยากโอ้มันก็ยากอยู่นะทุกคน โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงว่ารอตั้งนานแล้วโว้ยโอ้ย โอ้อุโมงค์อุโมงค์หลากสีอู้ตาลายมาเลย ลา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  อุ้ยอุ้ยอยากยากเลยอะ
เพโซเหลือเงินมาจากโรงเรียนยี่สิบบาท เดี๋ยวไปเพโซงบยี่สิบบาทกัน
อันตรายจริงๆทุกคน
ดูซิเพโซจะได้อะไรไหม กะจะซื้อเครื่องครัวให้แม่ แต่ตังค์ไม่พอแน่ครับ เอาของตัวเองก่อนดีกว่า แต่เพโซไม่หยิบ งบมันจำกัดแค่ยี่สิบบาทเดินผ่านนานมากเลยครับ จะเอาขนมจุกแบบนี้เดี๋ยวก็ได้แก้หมด
จุ๊บอ้อ
ก็เลยไปหาอย่าง
โหก็ยากอยู่นะทุกคน เล่นไปทำเป็นเล่นไปมันก็ยากอยู่นะ แต่ กลัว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 รวบรวมความกล้าจะเข้าไปเป็นอย่างนี้ กลัวมันตกนะ อืมโหอย่างเซียน ก็มันง่ายจริงไงมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวค่อยเป็นเดี๋ยวค่อยไปเล่นแบบอื่น จะเล่นแบบอะไรดีวะโอ้ตกอีก แพ้แก
กล่องสีชมพูแต่ทำไมตรงนี้เป็นสีฟ้าไม่สวยเลย แอดแอดตรงนี้เป็นพลาสติกกันรอยลอกออกได้นะคะ บางรุ่นเป็นสีฟ้าแบบนี้ แต่บางรุ่นก็เป็นสีแดงค่ะพอลอก
โอ้อันนี้ง่ายมากให้เดินตรงไป
แบบนี้เลย เทียบกันระหว่างลอกแล้วกับยังไม่ได้ลอก ถ้าใครไม่มีพลาสติกกันรอยแบบนี้ คุณอีเดาว่าอาจจะมีเพื่อนๆแอบลอกให้แล้วนะ
ระหว่างที่ฟ้ารอแม่ซื้อต้นไม้ เธอได้ยินเสียงเรียกดังอยู่ใกล้ๆ หวัดดีเธอชื่ออะไร ฟ้าหันไปรอบๆก็ไม่มีใคร ยาฮูเราอยู่นี่มองมาทางนี้สิ ฟ้ามองหาเสียงนั้นอีกครั้ง เฮ้ยดอกทานตะวันพูดได้ พูดคุยกันสนุกสนาน ฟ้าตัดสินใจพาแม่กลับบ้านเธอดูแลมันอย่างดีทุกวัน
โอ้สนุกแถมยังยาก เล่นอย่างยากเลย
ปกติ
อ้าตก
วันเริ่มโรยรา มันบอกว่าถึงเวลาต้องไปแล้ว เธอรอเรานะวันหนึ่งเราจะกลับมา หนึ่งปีผ่านไปเธอยังคงเฝ้ารอ คืนหนึ่งเกิดแสงประหลาด เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่สวนหลังบ้านนะ หวัดดีเราตะวันเรากลับมาแล้ว ระหว่างที่ฟ้ารอแม่ซื้อต้นไม้ เธอได้ยินเสียง
โอ้เกมอันนี้ก็เดินก็ได้ มันตรงนี้แบบโกงๆหน่อย เดี๋ยวเสร็จโอเคไปต่อ โอ้แพ้ว่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะค่ะค่ะ จ้าจ้า อ๋อจ้าจ้า
โอ้โหตาลายเลย การบ้านก็คือยาพิษเสาร์อาทิตย์ก็คือสวรรค์ นรกคือวันจันทร์วันศุกร์จันทร์ก็คือวันตาย ทุกคนผ่านไปหกนาทีแล้วเล่นอย่างยากเลยโอ้ยแต่ก็ไม่ได้ยากนักแหละ ก็ง่ายอยู่ ขึ้นสีแดงเลยเราจะต้องเอาติดสีอ้าย อ๋อนี่มันต้องกระโดดใช่ไหมอุชุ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 เออเก่งมาก อันนี้ประเทศอะไรเว้ยประเทศสหรัฐอเมริกา สหภาพจูเลียต สหภาพจูเลียตเทมเพส เฮ้ยเกือบ ตกลาย อ้าวตกเลยก็ได้นะนี่หว่า โอ้เกือบตก แค่โดนฉี่ก็ตายแล้วทุกคนดูดูดูโอ้เล่นอย่างยาก แค่เดินไม่ดีนิดนึงก็โดนเลย โอ้ แค่นี้ก็เดินนะ อ้าตก เดี๋ยว โอ้โห แบบแบบทุกคน โอเคโอ้ยแพ้เกมโอ้ยเอ้ย เอ๊ะตาย เล่นยังยอกเลยแบบกระโดด โอ้ยแบบออบบี้เล่นยากมากโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาเพลง โอ้ยโอ้ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่โดนด้วย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ด โอ้ยน่าจะนานชัวร์เลยว่าจะชนะ เกือบถึงแล้วเดินต่อไปตรงไปมา ไปเป็นที่สองรองใคร ไม่เป็นที่สองรองใคร ทุกคนเคยเห็นแบบนั้นไหมแมปที่อะไรนะ แมปที่มันเป็นแบบแบบแบบไทยแบบกระโดดเหมือนกันแหละแต่ว่ามันแบบกวนตีนนะทุกคนแบบว่าแบบเล่นแบบคล้ายๆปกติใช่ไหมแต่พอละกระโดดลงไปมันมีปีศาจออกมางับอะไรแบบนี้แล้วเขาโกรธกันจัดเลย อ่าวันนี้คือ ทุกคนจำด้วยนะว่าวันนี้มันคือวันที่กี่นะ วันนี้คือวันที่ กี่แล้ววะ วันที่ วันนี้คือวันจันทร์ที่ สิ ที่ วันจันทร์ที่กี่วะ วันจันทร์ที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่สิบหรือสิบสองหรือสิบสามวะหรือสิบสี่วะหรือสิบห้าก็ไม่รู้หรือสิบหกหรือสิบเจ็ด นะครับ นี่เดือนกันยานะทุกคน เดี๋ยวเดือนตุลาโรงเรียนใครสอบบ้างเนาะ โรงเรียนใครสอบบ้างเนาะเดือนตุลา เฮ้ยทำไมเราโกงไม่ได้อะทุกคน เดินเดินเดินทุกคนสามารถโกงได้เดินต่อว่ากูชนะแล้วเว้ยอ้า สิทธะทะสิทธะทะสิทธะทะทิสะทะทิสะทะ โอเกมเล่นอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยเลย ตาบาตีตาบอตีตาจังกะเอ้ยตกอีกแล้ว กระโดดกระโดดเออ ผ่านด้วยเอ้ยจุบไอ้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 จุบอ่าผ่าน ภูเขายาภูเขาเหี้ยอะไรกูไอ้จุบกระโดดไอ้จุบกระโดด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 เออผ่านด่านตายไม่ได้ ทุกคนเราผ่านด่านตายไม่ได้ เอ้ยกระโดดเอ้ยกระโดดเอ้ยกระโดด เอ้ยกระโดดอ่าผ่านแล้ว จุบจุบจุบอย่างเงี้ยอย่าผมเป็นเซียนออบบี้อะครับทุกคน เฮ้ยนี่เดินอย่างเงี้ยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า กูจุบอาจุบอาจุบอาโอ้ยแพ้เลย เอือเอือเอือ เอือไม่รู้จะไปเล่นแบบอะไรต่อนะทุกคน เดือนตุลาใครสอบกันบ้างนะเดือนตุลาใครสอบกันบ้างนะ เดือนตุลาใครสอบกันบ้างเนาะ ยาละอ๋อเปิดรถสีเขียวนึกว่าไม่มีอะไร โอ้โหเล่นยังยากทุกคนเอ้ยทุกคนเราเจอเพื่อนอยู่ข้างหน้าด้วย เพื่อนเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นกับเราไม่ดีเลย แกไม่ต้องมายุ่งกับฉันโนเขาด่าผมทุกคนเขาด่าผมว่าแกไม่ต้องยุ่งกับฉันนะ แกไม่ต้องมายุ่งกับฉันจะเป็น นี่นี่นี่เขาแกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันอยากเล่นก็เรื่องของฉันเออดูดิทุกคนเขาด่าผมอะ ไปดีกว่าไม่สนใจเขาละเขายืนนิ่งเหมือนผีปอบอยู่ เฮ้ยกระโดดไปเลยจะบ้านผมเบื่อแล้วทุกคนมันเล่นยากมากเลยผ่านไปแค่สิบสองนาทีเอง เอ้ยเอือ เพิ่งผ่านไปแค่สิบสองนาทีเองทุกคน โอ้ยเมื่อไรจะผ่านวะไหนดูตานี้เอ้ยทุกคนจะชนะแล้วข้างหน้าคือด่านสุดท้ายทุกคน ไปเร็วอีกแป๊บเดียวจะจบแล้วโอ้โหใช้เวลาตั้งนานกว่าจะถึง ทุกคนข้างหน้าคือด่านสุดท้าย ทุกคนข้างหน้าคือด่านสุดท้ายโอ้ชุบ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  โอ้ชุบทุกคน นี่คือบันได ทุกคนนี่คือบันไดแห่งชัยชนะไปเลยบันไดแห่งชัยชนะแต่มันจะยาวหน่อย อะไรเราเคยเล่นมันแล้วแบบบิวเนี่ย เร็วทุกคนจะจบแล้วชนะแล้ว อ้าวไม่มีของรางวัลเล่นเลย ถ้าตายเราจะไปเกิดไหนอะทุกคน ทุกคนเราเล่นจบแล้ว ก็ขอจบกะขอขอจบ คลิปไปแค่นี้นะครับบ๊ายบายเย้เกมจบแล้วเว้ยเกมจบแล้วเว้ยเกมจบแล้วเกมจบแล้ว เกมจบแล้วครับ